โดนเมียตีปากเหรอปากบวมพูดไม่ได้หรือว่ายังไง กูถามพวกมึงเดี๋ยวมึงเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย ฮะพี่อันโหลเจอแต่คนเป็นเกือกแดกเว้ยเกือกที่แตกเว้ยล่ะ ตาไหนตานั้นเลยเนี่ยกูเล่นมาแปดตาเลยไม่มีใครเปิดไมค์คุยกับกูเลย กูก็เงินเหมือนกัน สงสัยต้องลบแล้วมาเล่น Free Fire ดีกว่า
ไอ้เหี้ยพูดมากแล้วว่ามึงอ่ะ
เอ้า มึงจะขี้มึงก็ขี้ไปสิ มึงเรียกเอาสักอย่างดิ
พูดมากแล้วว่าไอ้สัตว์
มึงจะขี้หรือมึงจะเล่นเกม
เฮ้ย
ฮะ มึงจะขี้มึงก็ขี้เสร็จก่อนดิ
เรื่องของกูอยากขี้โง่ขี้ในเรื่องของกูมันเกี่ยวอะไรมึงวะ หนักหัวพ่อมึงอ่ะ
โอ้ย
ปิดไม้มึงเลยไอ้เหี้ยมึงอยากพูดกับใครใครไม่อยากคุยกับมึงหรอก
เอาอีกอีกเพื่อนเอาอีกกำลังมันเร็วเอาอีก
Okay.
อีกเราชอบเอาอีกเร็ว อีกเพื่อนอีกเอาสิเอาสิเพื่อนเอาสิ
เอาพ่อมึงเหรอเอาแม่มึงเหรอ
เอาอีกเพื่อนอีกอีกเราชอบเพื่อนอีกเอาอีกเอาอีกเพื่อน เอาอีก เย่ดีใจจังเลยโดนด่าเย่
ฮานี่
เย่เย่ดีใจจังเลยโดนด่าเย่เย่ดีใจจังเลย
ว่ามึงควายไง
รู้เลยชอบเลย
ชอบนั่นหล่ะ
เอาอีกเพื่อนเอาอีก
รู้มาละ
เอาอีกเพื่อนเอาอีก
เหี้ย
เอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วเราชอบเร็วเอาอีกมีอีกเปล่า มีอีกไหมเอาอีก
เสียแต่ว่า
อีกอีกอีกเพื่อนอีกอีกอีกเอาอีก ขอบคุณครับที่ด่าขอบคุณครับ
Fuck you
เอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาอีก
ไอ้สัตว์
เอาอีกเพื่อนขอบคุณครับเราดีใจนะ เราก็ดีใจเลย เราร้องไห้เราไม่ได้เสียใจนะที่โดนด่า ดีใจที่พวกนายเปิดไมค์คุยกับเรา ขอบคุณนะเพื่อน มีคนคุยกับกูแล้ว โอ้ยเบอร์3สรุปแล้วคุณจะขี้หรือคุณจะเล่นเกมคุณเรียกกันสักอย่างสิคุณจะขี้ถ้าคุณจะขี้คุณขี้เสร็จก่อนเข้าใจไหม ถ้าคุณจะเล่นเกม คุณก็เล่นเกมเข้าใจไหมเล่นเกมแล้วก็ไปขี้ ฮะ ฮัลโหล
ไปขี้ใส่หูมึงเลย เดี๋ยวกูไปขี้ใส่หูมึงอะเอาไหมล่ะ
มึงจะบ้าเหรอหัวกูไม่ใช่โถส้วมนะจะไปขี้ใส่หัวกูอ่ะ มึงเห็นหน้ากูเป็นชักโครกเหรอ
มึงยังไงก็มึงพูดมากไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราก็ขอบคุณนายนะเพี้ยนนะที่นายคุยกับเรา สิงใจหลายเพี้ยนเดี๋ยวส่งไก่ฟรีให้นะจบเกมอ่ะ มาส่งให้นะเพื่อนนะ ส่งให้แน่นอนไม่ต้องห่วงเบอร์3เบอร์3เพี้ยน
เรียกหาพ่อมึงเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เรียกทำไมวะ
ก็เรียกเฉยๆว่ามึงขี้เสร็จยัง มึงเอาถ้าพ่อกูสะดุ้งเลยนะ พ่อกูอยู่ในหลุมเนี่ยสะดุ้งขึ้นมาเลยเนี่ย <laughs> เพี้ยน ฮัลโหล ไม่เรา จะไปรับ
มึงเงียบๆไปไม่ได้หรอวะ
เราจะรับนายเข้าวงไง
เงียบปากมึงหน่อยดิ
ก็
ไม่ต้องอ่ะ
จะมารับนายเข้าวงไงเพี้ยนนายขี้เสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวกูเข้าเองมึงไม่ต้องมารับหรอก
เอาเรามารับนายเราทีมเดียวกันปะล่ะ เราทีมเดียวกันไงเราก็อยู่ด้วยกันดิ นั่นโอ้ยนายจะยิงเราสิมันยิงไม่ได้เพื่อนยิงทีมศัตรูสิ เพี้ยน นายวางแผนดิเพี้ยนนายจะเอาไงวะ
มึงอะ
หาเพื่อนคุณเบอร์3มึงขี้เสร็จยังเนี่ยฮะ
คนวายหัวอี
มึงขี้เสร็จก่อน
อีขาเนี่ย
มึงขี้เสร็จก่อนที่ค่อยเล่นเกม
มึงอ่ะพูดไม่เข้าใจหรอกมึงเป็นควายเหี้ย
เฮ้ย สรุปกูหรือมึง ที่ไม่เข้าใจสรุปใครหลอน
มึงเลย
ใครหลอน
มึงเลยมึงเลย
โอ้ ถ้ากูหลอนมึงคงขาดอ่ะกูบอกเลย ขาดแล้วมึงอ่ะ แบบ ต่อไม่อยู่อ่ะ
อะไรวะทำไมมึงพูดมากจังเนี่ย มึงเป็นอะไรทำไมมึงพูดมากจัง
โอ้ย
เงียบหน่อยดิเพื่อน
มึงเงียบก่อนกูดิ ถ้ามึงเงียบเดี๋ยวกูจะเงียบอ่ะ
มึงเงียบแล้ว
กูเงียบแล้วเนี่ยมึงก็เงียบสิห้ามพูดเงียบคือห้ามพูดเข้าใจไหม ห้ามพูดเลยห้ามมีเสียงถ้ามีเสียงขึ้นมาน่ะแสดงว่าพูดการเงียบก็คือการปิดไมค์มึงเข้าใจไหม การเงียบคือการปิดไมค์อย่าพูดมากเพื่อนในทีรำคาญเข้าใจไหมยิ่งพูดเพื่อนในทีรำคาญพอเจอเสียงเท้าคนพอคนยิงศัตรูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมพอจะเข้าวงก็เข้าไม่ได้เห็นไหม ให้เงียบเข้าใจเปล่าอย่าพูดกูเงียบตั้งนานแล้วเนี่ยเข้าใจไหม เงียบคือเงียบอย่าเปิดไมค์อย่าส่งเสียงอย่าปากเข้าใจไหม อย่าส่งเสียงเลยอย่าแสดงอาการ อย่าพูดมาก แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยทีนี้พอมีคนใกล้ๆก็ได้ยินเสียงมึงไงใช่ป่ะได้ยินเสียงมึงทีนี้ก็เรียบร้อยเลยทีนี้เงียบ อย่าปากอย่าเบาอยู่เฉยๆอย่าเก่งเก่งอย่าปากอย่าเบานั่นทางขวานี่เห็นป่ะมึงวางแผนนี่มึงจะเอายังไง มันอยู่ข้างหน้าน่ะ เร็วๆมึงก็วางแผนสิมึงเอายังไง มึงนำสิ มึงจะเอายังไงมึงก็สั่งการดิ มึงก็สั่งขี้โง่สักทีดิเฮ้ยสั่งการสักทีดิ เอาไง เน็ตใส่มันเหรอโอ้โหแล้วมันจะโดนเหรอแยกไกลขนาดนั้นน่ะเอาเน็ตก็เน็ตเอากูก็บ้าทำตามมึงเนาะยังไงอีก เอายังไงมึงจะเอายังไง เอายังไงเพี้ยนเดี๋ยววงจะมาเพี้ยนเร็ว10 วิไปไหนวิ่งออกนอกวงเหรอเอาจุ่มวงตายทีนี้เอามึงก็พูดสิ เอายังไงเอาวิ่งกลับมาที่เดิมเอายังไงวะแย่งมันวะเนี่ย เอายังไง เอายิงเอายิงยิงเอายังไง เอาไงเอาไงเอาไงกูใกล้จะตายแล้วเอาไงมึงก็สั่งการสิ มึงจะเอาไงวะ เอาไง ยังไงเพื่อน วิ่งใส่แล้วเหรอแค่นี้เหรอ เดี๋ยวตาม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 ล่างล่างล่าง เข้ามาในวงสินั่นกูว่าแล้วมึงไม่เข้าวงในประเด็นน่ะ เข้ามาเล่นในวงสิพี่อัน กูว่าแล้วให้สั่งการดันไปสั่งขี้มูกกูเงึด ให้สั่งการมึงไปสั่งขี้มูกเลยประเด็นน่ะ โอ้ย กูละเงึด ไม่ไหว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 ไม่กูเนี่ยไม่ไหว <laughs> นั่นแน่ <laughs> ล็อกเป็นกรประตูเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าหลังสิน้อง ตูดกูบานหมดเลยเนี่ย เอ้ย เป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร